แม่
จ้าพ่อ
เราไม่ได้สวีทวิวกันนานแล้วเด้
เตียงนอน6 ฟุตพ่อสมาชิกเจ้าก็เพิ่มมาแบบนี้เจ้าสิไปสวีทกันจังไหน
โอ้ย ไปหาซื้อเตียงเสริมมาดู มีร้านใดเขาขายบ่
สำอางเฟอร์นิเจอร์เขามีเตียงครอบครัวด้วยนะพ่อ
บ่ บ่ครับ ถามเพิ่นเบิ่งดู
นี่ไงสำอางเฟอร์นิเจอร์ราคาถูกกว่าโรงงาน
อืม
นี่คือเตียงครอบครัวพ่อ
สั่งเลยสั่งเลยเพิ่นว่าจักมื้อล่ะแพมเอาลูกนอนแล้วบ่
กำลังสิรับพ่ออย่าปากเดี๋ยวสิเอานอนละล่ะเดี๋ยวลูกนอนก็เนาะนอนเด้อบานลาเด้อโอ้ยดีแท้เนาะบานเตียงนอนเนาะเอาเน่ๆๆคือสิตื่นเนาะบานสิตื่นเนาะบานพ่อลูกรับแล้วเด้อสิเขามากกับเขามาเด้อพ่อเด้อ
ครับ
เป็นจังไดเคลียร์งานเรียบร้อยแล้วบ่
แล้วแล้วเป็นไดแม่
รับแล้วรับแล้วมื้อนี้บ่ค่อยงอแง
บ่
สงสัยเพิ่นสิได้นอนเตียงเพิ่นเพราะว่าเวลาเขาขยับขึ้นลงมันบ่ตีงคิงเพิ่นติล่ะ
อืม มันราคาเท่าใดพ่อทันได้ถามแม่อยู่
19,900 บาท ตอนนี้ลดเหลือเพียง 15,900 บาทเท่านั้นสามารถที่จะเลือกแบบเลือกชนิดของผ้า
อืม
เลือกการแต่ง fitting เอาเป็นว่าคือตรงความต้องการของเรามากที่สุด สามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้เลยมัดจำแค่ 30% เท่านั้น ใครที่อยากได้โปรโมชั่นดีๆ แบบนี้นะคะ อย่าลืมทักไปหาแฟนเพจร้านสำอางเฟอร์นิเจอร์ หรือเข้าไปใน LINE Official ของเรานะคะ ฝากติดตามคลิปดีๆ แบบนี้ และก็โปรโมชั่นดีๆ แบบนี้ของร้านสำอางเฟอร์นิเจอร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ